เมื่อวันที่ 15 กันยายน 2564 นายธนพงษ์ อรชร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วยข้าราชการในสังกัดเข้าร่วมประชุมจัดโครงการสัมมนาคุณค่าจากประสบการณ์ก้าวสู่เส้นทางผู้บริหารรุ่นที่ 4 ผ่านระบบประชุมทางไกลวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ด้วยโปรแกรม Zoom Cloud Meeting ณ กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ผู้เข้าร่วมสัมมนาประกอบด้วยข้าราชการทุกระดับสังกัดสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด ภาคใต้ จำนวน 14 จังหวัด วันที่ 15 กันยายน 2564 เวลา 9 นาฬิกา นายธนพงษ์ อรชร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดภูเก็ต เข้าร่วมประชุมและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเรื่องการบริหารจัดการแรงงานข้ามชาติ พื้นที่จังหวัดภูเก็ตในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 และกลไกการให้ความช่วยเหลือ ณ โรงแรมเดอะพาโกดีไซน์ภูเก็ต อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต วันที่ 17 กันยายน 2564 เวลา 13 นาฬิกา 30 นาที นายธนพงษ์ อรชร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วยคณะกรรมการกลั่นกรองรับรองมาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ ได้จัดประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองรับรองมาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการจำนวน 6 แห่ง ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดภูเก็ต โดยมีนายพิเชษฐ์ ปานะพงษ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต เป็นประธานการประชุมกลั่นกรอง